We gonna shut them down. Y'all thought we killed them with the last one? Remix. DB, Diaz Brothers, Flo Rida, Poe Boy, Pitbull, Lip A Lot, DJ Lab.
สวัสดีครับถ้าสมมติว่าคุณเลือกเกิดได้จะเลือกเกิดเป็นอะไรครับ
จะเกิดมาแบบสอยสบายสบายพ่อแม่รวยไม่ต้องทำงานก็มีเงิน
<laughs> ขอบคุณครับผม สวัสดีครับน้องหญิง
สนุกอ่ะ
น้องหญิงครับ น้องหญิงครับ สวัสดีครับถ้าสมมติว่าน้องหญิงเลือกเกิดได้น้องหญิงจะเกิดอยากจะเกิดเป็นอะไรครับ
เป็นนางฟ้าค่ะ
นางฟ้าเลยเหรอครับทำไมล่ะครับทำไมถึงอยากเป็นนางฟ้า
สวยงามค่ะ
เอ
ยาวยังอีกนานนะหญิงนะ
ย <laughs> สวัสดีครับน้องก้อย สวัสดีครับถ้าน้องก้อยเลือกเกิดได้น้องก้อยอยากจะเป็นอะไรครับผม
อ่า โอ้ย
อะไรคิดนานจัง <laughs> อะไรดีครับเป็นอะไรดีแล้วสักอย่างหนึ่ง
อ่า แล้วเกิดได้คงได้เกิดเป็นผู้ชายอะค่ะ
ทำไม อะครับเพราะอะไรครับ
ไม่อยากเป็นผู้หญิงอะ
อ้าวแค่นี้เอง <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับอุ้ยขอถามหน่อยอะไรอย่างถ้าเลือกเกิดได้จะเป็นอะไรครับผม
เป็นคนสวยค่ะ
อะไรนะครับ
คนสวย
สวยนิดนึง จริงเหรอครับ สวัสดีครับถ้าเลือกเกิดได้อยากจะเกิดเป็นอะไรครับ ให้ความร่วมมือหน่อยครับขอให้ความร่วมมือหน่อย
อะไร
ถ้าสมมติว่าเลือกเกิดได้อยากจะเกิดเป็นอะไรครับ ทำไม จริงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถามใหม่นะ
<laughs> สวัสดีครับคนสวย
สวัสดี
ถ้าสมมติเลือกเกิดได้อยากจะเลือกเกิดเป็นอะไรครับ
เป็นนางฟ้า
นางฟ้าอีกแล้วทำไมล่ะครับทำไมถึงอยากเป็นนางฟ้า
มีปีกด้วย
เฮ้ย มีปีกด้วยเหรอ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับถ้าสมมติว่าคุณผู้หญิงเลือกเกิดได้คุณผู้หญิงอยากจะเลือกเกิดเป็นอะไรครับ ติ๊กตัก
เป็นคนค่ะ
จะเป็นคนใช่ไหมครับผมเพราะอะไรครับเพราะอะไร
เป็นคนนำประเสริฐที่สุดแล้วค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมน้องนุ้ยของเราขอถามอะไรอย่างนะครับถ้าสมมติว่าน้องนุ้ยเลือกเกิดได้น้องนุ้ยจะเกิดเป็นอะไรครับ
ขอเลือกเกิดเป็น ลูกคนโนยดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะครับ
จะได้มีตังค์
เอ้ยจริงเหรอครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับน้องกบ น้องกบคนสวยขอถามอะไรอย่างรู้ไหมครับ ถ้าสมมติว่าน้องกบเลือกเกิดได้น้องกบอยากจะเป็นอะไรครับทำหน้าสวยๆหนะครับ
ครู
ทำไมล่ะครับอย่าดันกล้อง ทำไมล่ะครับ
เมา
แต่
I wanna see you move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, shake, shake, now drop, drop, drop. I wanna see you.